สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็ หลังจากเปิดดูพยากรณ์อากาศแล้วนะครับก็ฝนจะไม่ตกอยู่สองวันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันที่สองนะครับหลังจากนั้นฝนก็จะตกมากอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ดู นาข้าวผมแล้วนะครับก็ ถ้าหากว่า รีบใส่ปุ๋ยในช่วงนี้นะครับก็จะได้ผลผลิตดีนะครับแต่ว่าน้ำมาแล้วนะครับดู น้ำมาแล้วครับน้ำนี่ คือท่วมคันไหลออกมาเลยนะครับ ลักษณะนี้ก็จะไม่เหมาะสำหรับใส่ปุ๋ยทางดินนะครับซึ่งปกติผมก็ไม่ใส่อยู่แล้วนะครับผมเน้นปุ๋ยทางดินผมจะเน้นแต่ปุ๋ยคอกนะครับก็ใส่ปุ๋ยคอกให้ได้เยอะๆแล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่ปุ๋ยทางใบแทนนะครับ ก็ผลของปุ๋ยทางใบที่ผมได้ กล่าวมาแล้วก็คือคือจะให้เมล็ดข้าวที่คือเต็มเมล็ดมากๆนะครับเต็มเมล็ดมากๆแล้วก็หอมอร่อยนะครับเพราะว่าปุ๋ยทางใบเนี่ย มัน ให้แร่ธาตุนะครับที่เยอะกว่านะครับ ดูครับอันนี้เผอิญปุ๋ยที่ผมมีอยู่คือปุ๋ยสูตรนี้นะครับปุ๋ย อ่าสิบห้าสิบห้านะครับแล้วก็ มากกว่านี้ก็ก็ก็มีแต่ว่าทีนี้ผมผมมีปุ๋ยตัวนี้ผมก็ใช้ก่อนครับขึ้นว่าเป็นปุ๋ยนะครับใส่อะไรก็งามนะครับแล้วก็มีแร่ธาตุตัวอื่นครับที่ผมใส่ไปด้วยนะครับ ก็ลักษณะนี้ก็จะทำให้ ปีที่แล้วนะครับข้าวเต็มเมล็ดมากสีได้เยอะนะครับปีนี้ก็ ข้าวผมก็ผมสังเกตแล้วมันยังยังงามสู้ปีที่แล้วไม่ได้นะครับผมก็เร่งปุ๋ยนะครับคือเอาปุ๋ยทางใบมาฉีดนะครับ ข้อดีของปุ๋ยทางใบก็มีอยู่หลายอย่างนะครับหนึ่งคือให้แร่ธาตุที่มากกว่าให้แร่ธาตุที่ตรงมากกว่านะครับทำให้เม็ดข้าวหรือว่า พืชที่กินผลเช่น ทุเรียนมังคุด สับปะรดเนี่ยให้ให้รสชาติที่ดีกว่านะครับ ใครที่เป็นชาวสวนมืออาชีพนะครับก็ย่อมที่จะ ทราบดีว่าการขาดปุ๋ยทางใบนี้เป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะให้ผลไม้รสชาติ ที่ยอดเยี่ยมนะครับผลผลิตอาจจะได้นะครับใส่ปุ๋ยชนิดอื่นนะครับแต่ว่ารสชาติมันจะไม่ได้นะครับเพราะว่า แร่ธาตุต่างๆมันไม่ครบนะครับ ก็ข้อดีของปุ๋ยทางใบอีกอย่างหนึ่งก็คือ ราคามันถูกนะครับราคามันถูกนะครับ เนี่ยที่เห็นนี่ก็ กระปุกละสามร้อยก็มีนะครับสามร้อยก็มีห้าร้อยก็มีนะครับ ก็คือเนี่ยเราก็ใส่ใส่ไปนะครับก็ใส่ได้เป็น ก็ปีหนึ่งก็ใส่ปุ๋ยไม่เท่าไหร่หรอกครับประมาณหลักพันสองพันนี่แหละนะครับสำหรับที่นาเก้าไร่ของผมนะครับ ก็ผลผลิตก็ดีมากๆเลยนะครับเวลาไปสีข้าวนี่ก็สีได้เยอะนะครับข้าวไม่หักแล้วก็ให้เมล็ดหอมก็เจ้าของโรงสีทักเพราะแปลกใจนะครับเพราะว่าปุ๋ยทางใบปกติแล้วคนจะไม่ฉีดกันเพราะว่ามันมันฉีดลำบากเพราะมัน มันหนักใช่ไหมครับบางคนไม่ถนัดเพราะว่าปุ๋ยทางดินหว่านหวานไปก็ก็เสร็จใช่ไหมครับแต่ว่าปุ๋ยทางใบมันต้องแบกแกลลอนนะครับแต่ผมนี่ใส่ปุ๋ยทางใบตลอดนะครับผมก็รู้สึกเฉยๆนะไม่ได้ อ่าไม่ได้ที่จะ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้รู้สึกจะหนักอะไรเพราะว่ามันคุ้นชินไปแล้วนะครับก็ ผมก็ไม่ใส่ ไม่คิดที่จะใส่ปุ๋ยทางดินนะครับเพราะว่าอ่ามันแร่ธาตุมันไม่ครบนะครับเวลาเราเราปลูกข้าวก็ได้เมล็ดอยู่หรอกแต่ว่าเวลากินแล้วไม่อร่อยแล้วก็มันหักด้วยนะครับบางทีนะครับเมล็ดมันหักด้วยนะครับแต่ถ้าให้ปุ๋ยทางใบจะเม็ดเม็ดจะไม่ค่อยหักนะครับเม็ดสวยๆ นะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเราไปสีโรงสีข้าวที่มีราคาแพงยิ่งจะได้เต็มเมล็ดนะครับอ่าปกติแล้วโรงสีชาวบ้านธรรมดาก็ทำเม็ดหักมากนะครับเพราะว่า อ่า เขาเรียกว่าอ่าคือขั้นตอนอ่ามันจะหยาบหยาบนะครับโรงสีที่ชาวบ้านพอสีออกมาแล้วเม็ดไม่สวยนะครับ ขนาดขนาดเป็นโรงสีชาวบ้านนะครับปุ๋ยอ่าผลผลิตข้าวที่ฉีดจากปุ๋ยทางใบเนี่ยก็ ยังเม็ดสวยนะครับเม็ดสวยต่างจากเลยนะครับแต่ถ้าเราไปเดินห้างนะครับซึ่งเป็นโรงสีที่อ่าเป็นโรงสีอุตสาหกรรมขั้นตอนต่างๆจะจะจะมีมากกว่าแล้วเขาคิดว่าเขาจะสีออกมาข้าวเป็นไซส์เลยนะครับไซส์อ่า S L M เลยนะคือมีไซส์กลางไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับก็แยกข้าวทำให้สีข้าวเราไม่หักนะครับไม่เอาแต่ถ้าเป็นโรงสีข้าวอ่าธรรมดาที่ชาวบ้านเขามีใช่ไหมครับมันก็จะเป็นโรงสีข้าวที่ทุกขนาดมาสีรวมกันเลย S M L นะครับมาสี เมล็ดข้าวไซส์กลางไซส์เล็กไซส์ใหญ่มาสีรวมกันก็ทำให้มันหักได้นะครับ อันนี้ก็คือข้อแตกต่างครับ เดิมทีเดียวผมเองก็คิดว่าจะ สีไปขายเป็นแบ่งขายแต่ว่าพอสีออกมาแล้วไปเทียบกับเม็ดข้าวที่อยู่ในห้างแล้วนะครับ ก็เม็ดของเราสวยสู้ไม่ได้เพราะเราลงสีข้าวเราเป็นโรงสีขนาดเล็กนะครับแต่ว่าเรื่องความอร่อยนั้นมีมากกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าข้าวของเราเป็นข้าวคัดพิเศษนะครับข้าวคัดพิเศษคือข้าวที่ให้แร่ธาตุอาหารครบนะครับให้ให้ปุ๋ยทางใบแล้วก็ ปุ๋ยคอกเท่านั้นนะครับ ไม่ให้ปุ๋ยทางดินนะครับคือผมหลีกเลี่ยงการให้ปุ๋ยทางดินเพราะว่าปุ๋ยคอกนี่ก็จะทำให้ ต้นข้าวนี่เจริญเติบโตดีมากนะครับแต่ถ้า เราเนี่ยไม่ใส่ปุ๋ย ทางใบด้วยนะครับเม็ดข้าวมันก็ ไม่ ไม่เต็มเมล็ดนะครับไม่เต็มเมล็ดบางส่วนแล้วก็สีก็หักด้วยนะครับบางทีต้นข้าวก็ล้มนะครับ แต่ถ้าหากเราใส่ปุ๋ยต้นทางใบเนี่ยต้นข้าวจะไม่ล้มนะครับเม็ดข้าวก็ไม่หักนะครับและปริมาณข้าวก็ได้เยอะนะได้เยอะได้เยอะกว่าทางปุ๋ยทางดินนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับท่านเพื่อนๆท่านใดที่ ข้าวยังไม่งามนะฮะแต่น้ำมาแล้วนะครับน้ำนี่มาแล้วนะครับน้ำเต็มเลยครับเต็มคือล้นคันออกมาเลยนะครับผมก็ยังไม่ได้ ลดระดับน้ำนะครับก็เต็มเลยก็ต้องไม่เหมาะที่จะใส่ปุ๋ยทางดินแล้วนะครับเพราะว่ามันทำให้ อ่ามันเจือจางนะครับมันเจือจาง ส่วนปุ๋ยทางใบเราก็ให้ทางใบไปเลยนะครับข้าวก็สวยงามนะครับตรงไหนที่ ยังไม่สวยยังไม่พอก็ เราก็ไปฉีดเพิ่มนะครับตรงนั้นนะครับก็ฉีดดูแลก็จนกว่าฉีดเพิ่มจนกว่ามันจะเป็นที่พอใจนะครับก็จนกว่าข้าวมันจะสวยนะครับซึ่ง ข้าวนี้ก็ปุ๋ยนี้ก็ไม่แพงนะครับไม่แพงก็ เริ่มต้นที่ ถุงละสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทส่งฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับเก็บเงินปลายทาง ก็ ท่านใดที่สนใจสอบถามก็สอบถามได้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว ผมก็ จะให้ว่าใช้ปุ๋ยอย่างนี้แหละนะครับแค่ข้าวคุณได้สมใจแน่นอนนะครับ ก็ ก็บางที เขาเรียกว่า บางท่านก็มาสอบถามแล้วก็หายไปเฉยๆนะครับซึ่ง ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ก็เป็นเพื่อนกันไปนะครับก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ อันนี้ก็คือ รูปแบบนะครับการใส่ปุ๋ยนะครับวันนี้ผมก็จะใส่ปุ๋ยอยู่ ประมาณสามไร่นะครับแล้วก็จะไปส่งสินค้านะครับก็ใส่ช่วงเช้านะครับ ก็ทยอยมาครับเพราะว่ามีภารกิจก็ไปทำนะครับ มีภารกิจก็ไปทำ เราก็มาใส่ปุ๋ยทางใบนะครับ ตอนนี้ขอย้ำอีกครั้งนะก็อุปกรณ์ก็มีง่ายๆก็มีถังผสมนะครับก็มีถังฉีดนะครับถังฉีดก็เป็นแบบแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ก็ราคาถูกแล้วนะครับผมซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มีปุ๋ยมีถังกวนนะครับ พวกช้อนพวกนี้ก็เราก็ประมาณประมาณเอาได้นะครับนี่ช้อนพวกนี้ก็บริษัทก็แถมมาด้วยนะครับ แถมช้อนมาด้วยแต่ถ้าไม่แถมเราก็กะเอานะครับ อ่าก็กะเอาอัตราการผสมก็เดี๋ยวถ้าสนใจก็ค่อยบอกนะครับ ก็วันนี้ก็มาฉีดกันก็ ก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายนะครับก็อ่าถือว่าถ้าท่านยังไม่เปิดใจก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าผ่อนคลายก็ปุ๋ยทางใบก็มีปุ๋ยทางดินก็มีปุ๋ยวัชพืชก็มีปุ๋ยคอกก็มีนะครับ ก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันคลิปต่อไปนะครับ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ